โอ้ย เฮ้ยหวัดดีเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันนี่ฟาวี่เดอะฟาเวอร์ นี่นายตกมาใน underground งั้นเหรอนายเป็นคนแรกสินะ ใช่ และตอนนี้ฉันก็เหมือนด้วยว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันกินมากใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ปวดท้อง แล้วนาย โอ้โห ฉันบ้าจังเลยที่มาคุยกับ เฮ้ย มันบ้าจริงๆอะ แกเป็นอะไรเหรอ แกเป็นต้นไม้พูดได้งั้นเหรอ ฉันไม่สนใจหรอก เอาจริงๆ เอลแล้วนายตกลงมาทำไมล่ะ แล้วแกตกลงมาเพราะอะไรนี่เมล็ดทานตะวันของฉัน ให้กูจิ้มเนี่ย ใช่ จิ้ม โอ้ที่แกตายแน่ <laughs> โอ้ย ฮะอะไรเนี่ย เฮ้แกโดนแน่ แกต้องโดน แกต้องโดน เฮ้โดน โดน นั่นมันคำประโยค เดี๋ยวนะ โดน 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 นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย ฉันงงไปหมดละ ฮะ อะไรนะ นี่เจ้าหนูคุณจะไปกับฉันไหม เจ๊เป็นใครเนี่ย หนูไม่ต้องเจ๊นะ ถ้าเจ๊เป็นคนแปลกหน้า แต่เจ๊มีกัญชานะเฮ้เจ๊มีกัญชากันเหรอเดี๋ยวปลูกหนูไปด้วย หนูไปด้วย เดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่งนะ เดี๋ยวฉัน โอเค ถ้าไม่มาก็ไม่มานะเดี๋ยวก็เดี๋ยวฉันไปด้วย เดี๋ยวฉันไป ฉันต้องไปขี้ไปแป๊บหนึ่งนะ แล้ว นั่น แกจะไปจริงไหมเนี่ย ไปก็ไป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  แล้วแกจะไปจริงอะเย่ไปเลย โอ้